นายกเศรษฐาทวีสิน เปิดเผยว่าครม.เนี่ยมีมติ
นะครับเข้ามาใช้การประกอบอาชีพได้
นะ เรื่องการให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้แล้วก็เรื่องพลังงานอื่นๆและนักข่าวก็ถามเรื่องค่าแรงด้วย
ตลอดจนจัดหาพื้นที่สำหรับศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังประเด็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องจากนายกเศรษฐาก่อนฮะ
โดยมี3มาตรการหลักคือ1ตรังตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน33บาทต่อลิตร ข้อ2ราคาปลีกของ LPG ที่ระดับ423บาทต่อถังขนาด15กิโล ในส่วนลดของค่าไฟให้ 19.05 สตางค์ต่อหน่วยแก่ผู้ใช้ ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนนะครับรายละเอียดกระทรวงพลังงานและโฆษกรัฐบาลจะเสนอต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมบอกว่าให้ใช้เงินกองทุนก่อนแล้วถ้าเกิดไม่พอแล้วก็เข้ามาดูงบกลางนะครับเดี๋ยวทางท่านอย่างที่ผมเรียนครับเดี๋ยวทางกระทรวงพลังงานจะมีการก็เรื่องค่าแรงผมชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ของฐานรากหรือเป็น เฟืองสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอ่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเมื่อ10ปีที่แล้ว300บาทวันนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณ340 350บาทเนี่ย10ปีขึ้นมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่าครองชีพขึ้นไปเท่าไหร่ครับนะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าเรื่องของก็ชื่นชมทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีความมุ่งมั่นในการที่
โอ้นี่นายกรัฐมนตรีที่ตอบเมื่อสักครู่เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจปากท้องสองเรื่อง
ก็เรื่องค่าแรงผมชัดเจน นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งเรื่องพลังงานแล้วก็สองเรื่องค่าแรง เรื่องค่าแรงเมื่อสักครู่นายกเอ่ยชมท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะทีนี้เอาทีละเรื่องก่อนก่อนจะไปเรื่องการเมืองเอาเรื่องปากท้องก่อน หนึ่งเรื่องพลังงาน เมื่อวานนี้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือคุณรัฐเกล้าสุวรรณคีรีฮะรองโฆษกประจำสำนักนายก
อืม
ได้มีการแถลงฮะว่าครม.มีมติเห็นชอบ
ค่ะ
มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชน
อืม
เป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการเดิมซึ่งสิ้นสุดเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน33บาทต่อลิตรนะคะก็จะต่อไปตั้งแต่20เมษายนถึง31กรกฎาคมค่ะและตรึงราคาขายปลีก LPG อยู่ที่423บาทต่อถังขนาด15กิโลกรัมมีผล1เมษายนถึง30มิถุนายนปี67และให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า19สตางค์นะคะ แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมปี67ก็คาดว่าจะใช้งบสำหรับดำเนินทั้ง3มาตรการค่ะรวมทั้งสิ้น 8,300 ล้านบาทและในที่ประชุมครม.ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐานะคะก็สั่งการให้ดำเนินการของมาตรการดังกล่าวพิจารณาใช้งบประมาณจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนในส่วนที่เหลือค่อยขอรับจัดสรรจากงบปี67งบกลางในรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะ
ครับ คือพาดหัว ผิดนะฮะครม.ไม่ได้เห็นชอบลดดีเซล นะ
ให้ตรึง
ให้ตรึงราคาดีเซลฮะ
ไม่ให้เกินไว้
นะถ้าดูกราฟิกนี้
33บาท ค่ะ
กระทรวงพลังงานเสนอครม.แล้วครม.ก็ไฟเขียว ตรึงราคาดีเซล นะตรึงราคาดีเซล เรื่องดีเซลก็คือตรึงไว้ไม่ให้เกิน33บาทต่อลิตร
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ตอนนี้มัน30กว่าบาทแล้ว
ใช่ค่ะ
หลายคนกังวลใจว่ามันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่
อืม
เขาก็เลยล็อกไว้ยังไงก็ไม่ให้เกิน33บาทส่วนจะขึ้นหรือลง แล้วแต่ภาวะตลาด อย่างเห็นวันนี้ดีเซลก็ไม่ได้ลงเห็นไหม
ค่ะ
เพราะยังไม่ใช่การลดราคาดีเซลเป็นการตรึงราคาเพดานเอาไว้ไม่เกินนี้
อืม
นะ ส่วนค่าก๊าซหุงต้มพฤษภาถึงสิงหา67นะก็423บาท นะต่อถัง15กิโลกรัม
ค่ะ
นะอันนี้ค่าดีเซลแล้วก็ค่าก๊าซส่วนค่าไฟฟ้า ช่วงพฤษภาถึงสิงหา ผู้ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยเนี่ย นะ ค่าไฟก็ 3.99 บาทต่อหน่วย
อืม
นะค่าไฟฟ้าปัจจุบันอยู่ที่ 4.18 บาทต่อหน่วย
ค่ะ
นะอันนี้คือครม.เห็นชอบตามนี้แล้วเมื่อวานนี้เอางบมาจากไหนถ้าต้องใช้เงินเนี่ยก็เอามาจากงบกลาง ต้องใช้ประมาณ 8,300 ล้านบาท
ค่ะ
นะจาก3ส่วนนี้ที่มีการประเมินกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วเมื่อวานนี้รัฐมนตรีพลังงานนะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม คือประเด็นเรื่องราคาน้ำมันที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วกระทรวงพลังงานทำอะไรอยู่ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีพลังงานเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังเร่งแก้ไขอยู่มันต้องแก้ในเชิงโครงสร้างแล้วตอนนี้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็คือให้แจ้งต้นทุนน้ำมันแล้วเดี๋ยวจากนี้ก็จะมีการขยับต่ออีก
อืม
ไม่ใช่ว่าราคาน้ำมันจะขึ้นลงทุกวันทีนี้นะ
ค่ะ
จะมีการเข้าไปดูแลไปฟังจากรัฐมนตรีพลังงานเพิ่มเติม
คุณรู้ไหม ก็ตอนนี้ มันเป็นองค์เขาเรียกอะไรองค์ประกอบต่างๆก็เป็นไปตามกฎหมายปัจจุบัน ซึ่งผมกำลังแก้อยู่ เดี๋ยวรอให้แก้เสร็จจะเปลี่ยนใหม่
ท่านค่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ตอนนั้น ราคาของเบนซินมันลงแต่ตอนหลังมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาตลอด
ก็มันขึ้นขึ้นลงลงตามอำเภอใจเขาอะ ทุกวันนี้ไม่มีใครคุมได้ คุณรู้ไหม
แล้วเราทำยังไงได้บ้าง
ผู้ค้า นึกจะขึ้นก็ขึ้นนึกจะลงก็ลง
แล้วเราทำยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็ต้องแก้กฎหมายไง เพราะที่ผ่านมา หน่วยงานของรัฐไม่มีอำนาจเลยแม้แต่ขอความร่วมมือตลกไหมก็อยู่กันมาแบบเนี้ย
ท่านคะถ้าเราแก้กฎหมายใช้เวลานานไหมคะ
ผมทำอยู่
โอ้ผมทำอยู่จะเร่งทำให้เร็วที่สุดค่ะแก้กฎหมาย
เนี่ยฮะ ตอนนี้ทำได้แล้วคือประกาศให้มีการแจ้งต้นทุน
ค่ะ
นะครั้งแรกเมื่อ15 เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ให้มีการแจ้งต้นทุนแต่ยังไม่เปิดเผยนะ
ค่ะ
ให้แจ้งต่อหน่วยงานรัฐผู้เกี่ยวข้อง แล้วหลังจากนี้เมื่อรู้ต้นทุนก็สามารถมาจัดการได้ทีนี้
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ นะไอ้ที่ขึ้นราคาปรับกันเป็นรายวันเนี่ยนะ
อืม
ยังกับหุ้นเลยเนี่ย หลังจากนี้จะไม่ใช่แบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้เพราะเราไม่รู้ต้นทุน
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว ก็จะมีการออกประกาศออกกฎหมายอะไรตามมาทีนี้ว่าการขึ้นราคาลงราคาเนี่ย
อืม
จะทำยังไง
อืม
ไม่ใช่ว่าทางปั๊ม ทำเอาเองเลย
ค่ะ
นะ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่อันนี้คือแฟนเพจ UTN Today ฮะ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่พีระพันธุ์จ่อคลอดกฎหมายใหม่ เคาะราคาน้ำมันเดือนละครั้ง ชดเชยราคาน้ำมัน ด้วยน้ำมัน ลดภาระให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
เนี่ยก็คือจะมีระบบสำรองน้ำมันทางด้านยุทธศาสตร์หรือว่า SPR ด้วย นะแล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการปรับในเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
อันนี้เป็นการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคือตอนนี้ มีการสำรองน้ำมันหลายคนเข้าใจผิดว่า เฮ้ยมีแล้วนี่มันไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ใช่ ระบบสำรองน้ำมันของไทยที่มีอยู่เป็นการสำรองของผู้ประกอบการเอกชน แต่ของรัฐไม่มีเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาศัยน้ำมันสำรองของเอกชนแต่ของรัฐเนี่ยไม่มีเลย ทั้งที่เพื่อความมั่นคงของประเทศมันควรจะมี
อืม
มาตรฐานก็คือ90วัน
ค่ะ
เป็นน้ำมันของหลวง สำรองเอาไว้
อืม
เพื่อเกิดศึกสงครามอะไรต่อมีอะไรจะไปพึ่งเอกชนอย่างเดียวนะอันนี้คือส่วนหนึ่ง แล้วระบบใหม่ถ้าทำเสร็จเนี่ย ระบบราคาน้ำมัน นะมันจะไม่กระทบกับตลาดโลกนะแต่มันจะทำให้การขายในบ้านเราเนี่ยมันมีความโปร่งใสมากขึ้น
อืม อืมก็คือราคาตลาดโลกจะไม่ส่งผลกระทบกับราคาในบ้านเรา
<coughs> นะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้คือการเปิดเผยซึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อืม
อันนี้เรื่องพลังงานนะ
ก็จะเป็นสเต็ป ต่อไป
ส่วนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่นายกชมรัฐมนตรีแรงงานเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ที่มีนักข่าวไปถามเพราะว่าหอการค้า ได้มีการแถลงข่าวครับเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะโดยดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์รองประธานกรรมการคนที่1หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะคณะกรรมการแรงงานพัฒนาฝีมือแรงงานหอการค้าทั่วประเทศสมาคมการค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้นมากกว่า50สมาคมร่วมแสดงจุดยืนคัดค้านนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทโดยเสนอให้มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำต้องเป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและกลไกการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ จังหวัดและคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีนะคะทั้งนี้ดร.พจน์ก็ได้เป็นตัวแทนในการอ่านแถลงการค่ะว่าหอการค้าทั่วประเทศและสมาคมการค้า
พยายามดึง SME เข้าระบบ แต่ถ้าแบบนี้เขาต้องออกนอกระบบ
ที่ใช้แรงงานเข้มข้นเห็นด้วยที่รัฐบาลต้องยกระดับ
ครับ
เพราะอยู่ในระบบกลายเป็นเขาจ่ายเยอะ
รายได้ให้กับแรงงานแต่การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำควรเป็นไปตามมาตรา
ต่อประเทศไทย นะที่นอกระบบ
87 พรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 ค่ะ
ถูกๆซึ่งเขาไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะกิน ดีกว่ามาจ่ายในระบบ รัฐบาลพยายามจะ register ทุกอย่างถูกจัดแถลงข่าว คัดค้านนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ โดยมีหอการค้าทั่วประเทศ และสมาคมการค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้นมากกว่า 50 สมาคม ร่วมแสดงจุดยืนภาคเอกชนคัดค้านค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทเท่ากันทั่วประเทศ ข้อ 2 ไม่เห็นด้วยการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ โดยไม่คำนึงถึงผลการศึกษาและการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัด และคณะกรรมการอัตราค่าจ้างไตรภาคี อีกทั้งปัจจุบันนี้รัฐบาลได้ดำเนินการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2567 ไปแล้ว 2 ครั้ง จึงไม่ควรปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปีเป็นครั้งที่
ไป
3 ข้อ
สิ
2 ไม่เห็นด้วยการปรับอัตราค่าข้อ 3 อัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเพียงอัตราค่าจ้างของแรงงานแรกเข้าที่ยังไม่ฝีมือ แต่การปรับอัตราค่าจ้างควรพิจารณาจากการทักษะฝีมือแรงงาน ตามประกาศคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาฝีมือแรงงาน ดังนั้นรัฐบาลควรเร่งส่งเสริมมาตรการทางภาษี ลดอุปสรรคต่อการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อจูงใจให้ผู้ประกอบการและแรงงานให้ความสำคัญต่อการ upskill และ reskill และ new skill เพื่อสร้างแรงงานที่มีทักษะฝีมือ ให้สอดคล้อง ต่อความต้องการของตลาดแรงงาน และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแรงงาน หรือว่า labor ขอโทษนะ labor productivity นะครับ ข้อ
อืม
นี่คือถ้อยแถลงบางส่วนนะครับ
3 อัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเพียง
ค่ะ
คือบอกว่าเห็นด้วยในเชิงหลักการ
อัตราค่าจ้างของแรงงานแรกเข้าที่
ที่จะเพิ่มนะรายได้
ยังไม่ฝีมือ แต่การปรับอัตราค่าจ้างควรพิจารณา
แต่ สำคัญก็คือค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นอัตรา ของแรงงานที่ไร้ฝีมือเข้าแลกเข้าเลยอะ
แรกเข้าแรกเข้า
นะสิ่งที่ควรทำคืออะไรส่งเสริมมาตรการทางภาษีลดอุปสรรคการพัฒนาฝีมือแรงงาน จูงใจให้ผู้ประกอบการและแรงงาน ให้ความสำคัญกับการ up skill re skill และ new skill
อืม
ก็คือเพิ่มทักษะ แล้วรายได้มันจะตามมา
ค่ะ
มันจะเป็นการเพิ่มผลิตภาพแรงงานเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ไม่เห็นด้วยกับการจะปรับค่าจ้างขั้นต่ำประจำปีเป็นครั้งที่ 3อันนี้คือถ้อยแถลงเมื่อวานนี้นะโดยภาคเอกชน
ค่ะ
หอการค้าทั่วประเทศสมาคมการค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหอการค้าไทยก็บอกว่าการปรับขึ้นค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะ 400 บาททั่วประเทศจะเป็นการกระชากค่าจ้างสูงขึ้นไป จากนโยบายการหาเสียงไม่ใช่การปรับขึ้นค่าจ้างตามกลไกที่ควรจะเป็นด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวปัญหาอื่นจะตามมาอย่างเช่นราคาสินค้าด้วย
ครับ แต่เรื่องนี้กระทรวงแรงงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงวันแรงงานเนี่ยก็ประกาศชัดเจนแล้วว่า
นะคะ ค่ะ
ยืนยันเดินหน้าขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น400 บาท
อืม
จะมีผล1ตุลาคม67 นะตามสเต็ปที่เห็นฮะ
ค่ะ
นะคือเริ่มทยอยปรับมาแล้ว นะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีนั่นแหละแต่นี่คือไทม์ไลน์ฮะ
อา ค่ะ
ว่าจะขึ้นไปสู่400 บาทยังไงแล้วหลังจากนั้น นะตามแผนนโยบายเอาไว้
อืม
ปี 70 เนี่ยจะขึ้นไปเป็น600 บาท
ค่ะ
นะปี 70 โน่นนะ จะขึ้นไปเป็น step ยังไงฮะนี่ อันนี้คือที่กระทรวงแรงงานเนี่ยได้เคยเปิดเผยเอาไว้ นะมั่นใจขึ้นค่าแรง400 บาททั่วประเทศ1 ตุลา 67 ซึ่งนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้พอถูกนักข่าวถามว่าทางหอการค้าเนี่ยแสดงความห่วงใยและไม่เห็นด้วย
อืม ค่ะ
ท่านนายกก็เลยเอ่ยชม รัฐมนตรีพิพัฒน์
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานนะเมื่อสักครู่นี้
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีแผนชัดเจนว่าจะขึ้น แล้วมันก็เป็นนโยบายของรัฐบาล
อืม
ทีนี้สิ่งที่ต้องติดตามก็คือหลังจากที่หอการค้ามีท่าทีแบบนี้ เอากระทรวงแรงงานจะทำยังไงทีนี้
ค่ะ
จะต้องพูดคุยกับภาคเอกชนยังไงไหม
อืม
นะแล้วรัฐบาลเนี่ยจะมีท่าทียังไงนะเพื่อให้มันเป็นไปตามที่ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า1 ตุลา 67 ประกาศไปแล้วนะประกาศในวันแรงงานด้วยฮะ
ค่ะ
จะทำยังไงให้ภาคเอกชนเนี่ยยังอยู่รอดได้ด้วย
ค่ะ
นะจริงๆเรื่อง upskill reskill เนี่ยมันเป็นนโยบายที่กระทรวงแรงงานทำอยู่แล้วด้วยนะ จริงๆขยายตรงนั้นเข้าไปเนี่ย นะน่าจะเป็นประโยชน์นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ